ผู้ชมไปในพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับรับการประเมินรอบพื้นที่การประกวดจังหวัดและชมรม TO BE NUMBER ONE ในพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับร่วมรับการประเมินรอบพื้นที่การประกวดจังหวัดและชมรม TO BE NUMBER ONE เพื่อร่วมรับฟังสรุปผลการดำเนินงานโครงการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็นักเรียนเข้าร่วมการประเมินจากคณะอนุกรรมการตรวจประเมินผลการดำเนินงานโครงการ TO BE NUMBER ONE ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
ค่ะสำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีเป้าหมายเน้นสร้างความแข็งแรง สร้างเครือข่ายชมรมต้นแบบทุกประเภท สร้างแกนนำเยาวชน สร้างนวัตกรรม เพื่อต่อยอดองค์ความรู้และสร้างจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ โดยกำหนดแผนปฏิบัติงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ตามยุทธศาสตร์ สาม ข้อค่ะ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยรณรงค์ปลูกจิตสำนึก และสร้างกระแสที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้เยาวชนและสมาชิกของชมรม และสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะ
ทั้งนี้ทางคณะอนุกรรมการตรวจการประเมินครับได้รับทราบผลการดำเนินงานโครงการ TO BE NUMBER ONE ทั้งในระดับจังหวัดอำเภอและชุมชนพร้อมทั้งให้คำแนะนำและก็แนวทางในการดำเนินงานโครงการในแต่ละพื้นที่เพื่อให้จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับได้ดำเนินงานโครงการให้ครอบคลุมตามหลักเกณฑ์การประเมินต่อไปในอนาคตครับ